Z T V.
ช่วงนี้ก็มีกิจกรรมดีๆมาฝากกัน จะเป็นเรื่องอะไรนั้นตามไปอัปเดตกันได้เลยค่ะ
Mercedes-Benz ประเทศไทยจัดกิจกรรมให้สื่อมวลชนได้ทดสอบสมรรถนะ Mercedes-Benz GLA สองร้อย AMG Dynamics SUV Design Sport ที่ได้รับความนิยมและประสบความสำเร็จด้วยยอดขายทั้งในประเทศไทยและทั่วโลก พร้อมแล้วออกเดินทางกันเลยค่ะ Mercedes-Benz GLA สองร้อย AMG Dynamic มาพร้อมกับการปรับโฉมดีไซน์ทั้งภายนอกและภายใน พร้อมยกระดับเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยและระบบความปลอดภัยที่จะทำให้ทุกช่วงเวลาแห่งการขับขี่และการโดยสารเต็มไปด้วยความคล่องตัวและปลอดภัย ภายใต้คอนเซปต์ Dynamic All the Way ชูความโดดเด่นของรถสไตล์ SUV ขนาดกระทัดรัดที่ผสานความหรูหราความสะดวกสบายเข้ากับมิติแห่งการใช้งานที่มีความครอบคลุมและด้วยขุมพลังเครื่องยนต์และระบบการขับขี่ที่เพียงพอต่อการใช้งาน มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซินแบบ สี่ สูบแถวเรียง รองรับน้ำมัน อี แปดสิบห้า นำเสนออีกขั้นของเครื่องยนต์ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ด้วยตัวกรองเขม่าอนุภาคเล็กที่เกิดจากการเผาไหม้ มอบพละกำลังสูงสุด หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้า แรงบิดสูงสุด สองร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ทำความเร็วสูงสุดได้ถึง สองร้อยสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ ดีไซน์ภายนอกโดดเด่นด้วยการตกแต่งแบบ AMG Line Package ที่ให้ความรู้สึกที่ใกล้เคียงกับรถสมรรถนะสูงภายใต้แบรนด์ Mercedes AMG ให้ความรู้สึกผสมผสานระหว่างความสปอร์ตและหรูหรา ภายในห้องโดยสารตกแต่งให้ความรู้สึกดุดัน แต่ยังแฝงไปด้วยความหรูหราในทุกมิติพร้อมฟังก์ชันอำนวยความสะดวกครบครัน ระบบความบันเทิงและการสื่อสารมาพร้อมกับการปรับเปลี่ยนระบบปฏิบัติการมัลติมีเดียใหม่ล่าสุด เชื่อมต่อความบันเทิงมาสู่ห้องโดยสารอย่างไร้รอยต่อค่ะ เทคโนโลยีและระบบความปลอดภัยจัดมาเต็มตามมาตรฐานของ Mercedes-Benz ใครที่กำลังมองหา SUV Design Sport ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ทั้งในรูปแบบ On-Road และ Off-Road Mercedes-Benz GLA สองร้อย AMG Dynamic คือคำตอบของคุณค่ะ